ทำไงต่อคะ
ผัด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  แต่เดี๋ยวมันก็จะแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่ากระทะเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวคุณรีบเตรียมฝาหน่อยนะคุณพ่อ ไม่งั้นเดี๋ยวมันพอแปะอีก
รับแต้ม
จริงๆตอนคั่วเมื่อก่อนมันก็ไม่นี่หรอก ไม่ต้องปิดฝา
เอาขึ้นอย่างนี้เหรอคะ ก็เสียดายอะ เดี๋ยวก็ไม่ต้องปิดก็ได้
นะแต่กระทะนี้มันอาจจะ
เสียดายอะเนี่ยมัน
ประมาณนี้แหละค่ะ
โอเค
มันก็ต้องป๊อแป๊ะอย่างนี้แหละ
อ่ะ แล้วเร็วไปต้องนี่ปิดแล้ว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 มันจะผมป๊อปแอร์แล้ว
อุ้ยจ้ะ อุ้ยจ้ะ
จะเสียดายใช่ไหมคะ นี่อ่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
ข้าวคั่ว
ป๊อปคอร์น ไม่ใช่ ถ้า ข้าวคั่วใส่ลาบ
pop rice
อันนี้ pop rice
pop rice
ข้าวตอก
อ่ะยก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 
หนึ่งสองสามแวบแวบฮึบ
อ๋อ มันยังไม่หมด มันยังไม่หมด
นี่ก่อน อันนี้คือผลงานที่เราทำแล้วนะคะ
นี่นะคะ ผลงานที่เราทำแล้วหอมไหมคะ
ก็
กินก็ได้นะคะ ชิม
ลองชิมดูสิ
อือหือ
จืดๆ อร่อยดี
อ่ะพอจะยกอันนี้ไปเทละ